เอาละครับ มาติดตามความเคลื่อนไหวฝั่งลุงพลป้าแต๋นกันต่อ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือลุงพลเนี่ยศาลอุทธรณ์ท่านยืนตามศาลชั้นต้น จำคุกไม่ให้ประกันตัว
ค่ะ แล้วก็ถูกย้ายไปเรือนจำกลางนครพนมเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับผม ซึ่งช่วงแรก ๆ ก็มีข่าวลือออกมาเยอะแยะเลยเกี่ยวกับสภาพในเรือนจำแต่หลังๆมาเนี่ยเหมือนเรื่องมันจะมาโฟกัสที่ฝั่งป้าแต๋นภรรยาแก่มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนสปอตไลท์มันฉายมาทางนี้เลย มีหลายเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
มีเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่เรื่องข่าวลือตอนแรก ๆ เลยอะที่ว่าลุงพลเข้าไปแล้วแบบโอ้โหโดนรับน้องบ้างล่ะผอมสู้กินไม่ได้นอนไม่หลับบ้างล่ะสารพัดเลยค่ะ
อ่า ใช่ใช่ผมก็ได้ยินมาเหมือนกัน ดูน่าเป็นห่วงมากตอนนั้น
แต่ปรากฏว่าพอป้าออนพี่สาวแท้ๆของลุงพลนะคะได้เข้าไปเยี่ยมจริง ๆ กลับมาเล่าอีกแบบเลย
เอ้าเหรอครับ เล่าว่ายังไงครับ
ป้าออนยืนยันเสียงแข็งเลยค่ะ ว่าที่ลือกันน่ะไม่จริงเลย ลุงพลสบายดีมาก กินได้นอนหลับสุขภาพแข็งแรงดี
สบายดีเลยเหรอครับ
ไม่ใช่แค่สบายดีธรรมดานะคะ ป้าออนใช้คำว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ แถมยังบอกว่าดูอ้วนขาวขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
โห อ้วนขาวนี่คือ คำที่แบบคนจำได้เลยนะ มันสวนทางกับภาพที่คิดไว้มาก
ใช่ค่ะทำเอาหลายคนงงไปเลยว่า ตกลงเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วป้าออนก็ยังเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของน้องชายเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม พอข่าวเรื่องอ้วนขาวสยบข่าวลือเรื่องโทรมไปได้แบบเดียว ก็มีประเด็นใหม่ผุดขึ้นมาอีกจนได้ คราวนี้เป็นเรื่องของป้าแต๋นเองเลย
ค่ะ เรื่องที่ป้าแต๋นเจอปัญหาเข้าเยี่ยมลุงพลไม่ได้ซะงั้น
ใช่ครับ เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลใน TikTok อยู่พักหนึ่งเลย มีคลิปที่ป้าแต๋นพูดเองด้วยนะทำนองว่าเขาห้ามไม่ให้เยี่ยมแล้วอะไรแบบนี้
อืม ได้ดูคลิปนั้นเหมือนกันค่ะ ป้าแต๋นก็พูดแบบดูเหมือนพยายามจะไม่ให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ใช่ครับ แกบอกว่าก็ได้ไม่ได้ไป แต่ว่าก็ไปซื้อของให้ได้เหมือนเดิม เพียงแต่ไม่ได้เยี่ยม แล้วก็มีพูดติดตลกนิดๆว่า อย่าไปคิดมากให้มันปวดหัว ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ดูเหมือนแกจะพอรู้สาเหตุอยู่บ้างนะคะ เหมือนพูดทำนองว่าอาจจะมีคนไปร้องเรียนอะไรสักอย่าง
ครับครับ แกพูดประมาณว่า ถ้าเขาไปร้องเราก็ทำตามกฎระเบียบของเขาอยู่แล้ว แต่ละที่เขามีกฎระเบียบเราไปก้าวก่ายไม่ได้หรอก ฟังดูเหมือนยอมรับ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ มันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า
ประเด็นนี้น่าคิดค่ะ คือมันมองได้หลายมุมนะ มุมแรกก็อาจจะเป็นเรื่องกฎระเบียบของทางเรือนจำจริง ๆ ที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในช่วงนั้นพอดี หรือมีเหตุจำเป็นบางอย่าง
ครับ ซึ่งแต่ละที่ก็อาจจะมีรายละเอียดต่างกันไป
ใช่ค่ะ หรือมุมที่สองก็อาจจะเป็นอย่างที่ป้าแตงสงสัย คือมีคนไปร้องเรียนจริง ๆ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นทางเรือนจำก็อาจจะต้องจำกัดการเยี่ยมชั่วคราวเพื่อตรวจสอบ หรือเพื่อลดความขัดแย้ง อันนี้ก็เป็นไปได้
แล้วถ้ามีคนร้องเรียนจริงเนี่ย มันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้บ้างล่ะครับ
อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ อาจจะเป็นเรื่องเดิมๆที่เคยมีประเด็นกันมา หรืออาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่เรายังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือท่าทีของป้าแต๋นในคลิป ดูเหมือนจะเลือกที่จะไม่ปะทะนะ คือยอมทำตามกฎไปก่อน
กันละมันก็พอดีเหลือเกินนะครับ คือเพิ่งมีข่าวป้าออนไปเยี่ยม บอกอ้วนขาวสบายดี แล้วถัดมาไม่นานป้าแต๋นกลับเข้าเยี่ยมไม่ได้ คนก็เลยยิ่งจับโยงกันไปใหญ่ ว่ามันบังเอิญหรือมีใครจงใจกลั่นแกล้งหรือเปล่า
นั่นสิคะ มันก็ชวนให้คิดจริง ๆ แต่ถ้าเอาตามข้อมูลที่เรามีตอนนี้ ก็คือคำยืนยันจากป้าออนที่เห็นมากับตาว่าลุงพลสบายดีจริง ๆ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ มันลบข่าวลือเรื่องสภาพย่ำแย่ไปได้เยอะเลย
ครับ ชัดเจนเรื่องสภาพร่างกาย
ส่วนเรื่องการเยี่ยมที่ป้าแต๋นเข้าไม่ได้เนี่ย ก็คงต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เป็นแค่ชั่วคราวตามกฎระเบียบ หรือมีปัจจัยอื่น แล้วตอนนี้กลับมาเยี่ยมได้ตามปกติหรือยัง อันนี้เรายังไม่มีข้อมูลอัปเดตล่าสุด
ครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไป แต่มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆกัน แล้วผมว่าเรื่องนี้มันทัชใจมาก เป็นเรื่องราวดีๆ ที่น่าประทับใจ
เรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่องจดหมายจากน้องน้ำมนต์ลูกชายคนเล็กของลุงพลกับป้าแต๋นครับ
อ๋อ เรื่องจดหมาย ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ ซึ่งมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนที่ป้าแต๋นจะเตรียมตัวไปเยี่ยมลุงพลรอบหนึ่ง พร้อมกับคุณย่า แม่ลุงพล แล้วก็ป้าออนด้วยเนี่ย น้องน้ำมนต์ลูกชายคนเล็กเขาก็ตั้งใจเขียนจดหมายฉบับหนึ่งเลยนะ ฝากแม่เอาไปให้พ่ออ่านในเรือนจำ
โห น่ารักจังเลยค่ะ เด็กตัวแค่นี้แต่คิดถึงพ่อ อยากส่งกำลังใจให้
ความตั้งใจนี้สุดยอดเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะป้าแตงเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่พ่อมีเรื่องเนี่ย ปกติน้องน้ำมนต์เป็นเด็กชอบซื้อขนมกินหลังเลิกเรียน
ค่ะ เด็กๆก็ชอบกินขนมเนอะ
แต่พอลุงพลเจอเรื่องหนักๆ น้องน้ำมนต์เลิกซื้อขนมเลยครับ เอาเงินเก็บแล้วหันมาตั้งใจเรียนแบบจริงจังมาก มุ่งมั่นสุดๆ บอกว่าเตรียมจะสอบเข้าม.ขอนแก่นให้ได้ด้วย ตั้งเป้าไว้สูงเลยว่าต้องเข้าห้องหนึ่งให้ได้ด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อว่าเด็กจะคิดได้ขนาดนี้
ป้าแตนบอกว่าพอเห็นลูกทุ่มเทขนาดนั้น มันเป็นพลังให้แม่เลยนะ ให้ต้องสู้ต่อ ต้องดันลูกให้ถึงฝันให้ได้
นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นวุฒิภาวะที่เกินวัยของน้องน้ำมนต์เลยนะ คือแทนที่จะเสียใจ ร้องไห้ หรือทำตัวมีปัญหา เขากลับเปลี่ยนสถานการณ์เลวร้ายของครอบครัวให้เป็นแรงผลักดันตัวเอง
ใช่ครับ มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ ให้ดีที่สุดคือการเรียน
แล้วมันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองด้วยนะคะ แต่มันคือการส่งสัญญาณบอกพ่อทางอ้อมว่า พ่อไม่ต้องห่วงนะ หนูดูแลตัวเองได้ หนูกำลังสู้ในทางของหนูอยู่ โอ้โห เป็นการให้กำลังใจที่ลึกซึ้งจริง ๆ
จริงครับ แต่เรื่องซึ้งๆแบบนี้มันก็ดันมีอุปสรรคจนได้สิครับ พอป้าแตนเอาซองจดหมายที่ลูกเขียนไปถึงหน้าเรือนจำกำลังจะยื่นให้เจ้าหน้าที่
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าฝากแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
ตามระเบียบเป๊ะๆเลย คือจดหมายเนี่ยต้องส่งผ่านระบบไปรษณีย์เท่านั้น จะมาฝากผ่านญาติแบบนี้ไม่ได้ ต้องจ่าหน้าซอง ประทับตรา ส่งตามขั้นตอนเพื่อให้ตรวจสอบได้
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจได้ค่ะ เป็นเรื่องของระเบียบความปลอดภัยเนอะ
ครับ สรุปว่าวันนั้นจดหมายก็เลยยังไปไม่ถึงมือลุงพลป้าแตนก็ต้องเอากลับบ้านมาก่อน และยังไงต่อคะ
เรื่องมันพีคตรงนี้แหละครับ พอกลับมาถึงบ้านป้าแตนก็เลยไหนๆก็ยังส่งไม่ได้ ขอดูหน่อยซิว่าลูกเขียนว่าอะไรบ้าง ก็เลยเปิดซองออกมาดู
ค่ะ
ปรากฏว่าพอเห็นลายมือเท่านั้นแหละครับป้าแตนบอกว่า ใจหายเลย
ใจหายเลยเหรอคะทำไมล่ะ ลายมือเป็นยังไง
ป้าแตนเล่าว่า ลายมือน้องน้ำมนต์ในจดหมายฉบับนั้นนะครับ มันตัวใหญ่มาก ใหญ่เบ้อเริ่มเลย แล้วก็โยไปเยมาไม่เป็นระเบียบเหมือนเด็กเพิ่งหัดคัดลายมือเลยครับ มีรอยขีดฆ่าด้วย แล้วน้ำหนักปากกาที่กดลงไปก็ดูเบา
อืม นึกภาพออกเลยค่ะ
ๆ พอเห็นแบบนั้นสัญชาตญาณความเป็นแม่มาเต็มเลยครับป้าแตนกังวลมาก คิดไปนู่นเลย กลัวว่าถ้าลุงพลได้อ่านจดหมายลายมือแบบนี้จะเข้าใจผิด คิดว่าลูกเขียนส่งๆไปแบบไม่ตั้งใจ ไม่ได้เป็นห่วงพ่อจริงหรือเปล่าทำไมลายมือมันดูไม่ใส่ใจเลย
อ๋อ เข้าใจความรู้สึกคนเป็นแม่เลยค่ะ ก็ต้องกังวลเป็นธรรมดาเนาะ กลัวพ่อจะเสียใจ
ใช่ครับป้าแตนถึงกับไปคุยกับน้องน้ำมนต์ตรงๆเลยนะ ถามลูกว่าพ่ออ่านแล้วจะรู้สึกยังไงลูกทำไมเขียนแบบนี้ เขียนเหมือนไม่ตั้งใจเลยนะ อยากเขียนใหม่ให้มันดีกว่านี้ไหม คือเป็นห่วงความรู้สึกทั้งพ่อทั้งลูกเลย
แล้วน้องน้ำมนต์ว่ายังไงคะ
คำตอบของน้องน้ำมนต์นี่แหละครับ คือสุดยอดของเรื่องนี้เลยทำเอาป้าแตนอึ้งไปเลย
หรอคะ น้องว่าไง
น้องบอกว่าหนูตั้งใจเขียนแบบนั้นเองแม่ หนูไม่ได้เขียนไม่ตั้งใจนะ
อ้าว ตั้งใจเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วน้องก็อธิบายเหตุผลเบื้องหลังลายมือโยโย่ตัวใหญ่ ๆ นั้นให้ฟัง ซึ่งมันมีเหตุผลถึง2ข้อเลยนะ และแต่ละข้อนี่โอ้โห คิดไม่ถึงจริง
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ อยากรู้เลย
ๆ เหตุผลแรกนะครับ น้องบอกว่าที่เขียนตัวใหญ่ ๆ ไม่สวยๆ แบบนั้นน่ะ ก็เพราะอยากให้พ่ออ่านแล้วขำ
ฮะ ให้พ่อขำเหรอคะ
ใช่ครับ คือน้องคิดว่าพ่ออยู่ในนั้นคงเครียด คงเจอแต่เรื่องซีเรียสซีเรียส ถ้าเห็นลายมือตลกตลกโยโย่ของลูกเนี่ย พ่ออาจจะหลุดขำออกมา หรืออย่างน้อยก็แอบอมยิ้มได้บ้าง แบบคิดว่าไอ้ลูกคนนี้มันเขียนอะไรของมันวะเนี่ย ลายมือตลกจังอะไรแบบเนี้ย
โห คิดได้ไงเนี่ย เป็นการพยายามสร้างรอยยิ้มให้พ่อ ด้วยวิธีแบบเด็กๆที่น่ารักมากเลยนะคะ
น่ารักมากครับ นี่คือเหตุผลข้อแรกนะ ยังมีข้อ 2 อีก
ค่ะ ข้อ 2 ว่าไงคะ
ข้อ 2 คือที่ต้องเขียนตัวใหญ่ ๆ เนี่ย ก็เพราะว่าปกติน้องน้ำมนต์เป็นคนเขียนหนังสือตัวเล็กมากครับป้าแตนบอกเล็กเหมือนตัวมดเลย เหมือนพี่โอมพี่ชายเขา
อ๋อ ค่ะ
น้องก็เลยกลัวว่า ถ้าเขียนตัวเล็กๆ แบบที่ตัวเองถนัดไป เดี๋ยวพ่อจะมองไม่เห็น หรืออ่านลำบาก อาจจะไม่ได้ใส่แว่น หรือแสงมันน้อยในนั้นอะไรแบบเนี้ย ก็เลยตั้งใจพยายามฝืน เขียนตัวใหญ่ ๆ ให้พ่ออ่านง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถึงแม้มันจะออกมาดูไม่สวยไม่เป็นระเบียบก็ตาม
โอ้โห น้ำตาจะไหลเลยค่ะ คือเบื้องหลังลายมือที่ไม่สวยเนี่ย มันเต็มไปด้วยความรัก ความใส่ใจ ความเป็นห่วงพ่อล้วนๆเลยนะ ไม่ใช่ความไม่ตั้งใจเลยแม้แต่นิดเดียว
ตั้งใจเรียนนะลูก สู้ๆนะ อะไรแบบนี้ แล้วน้องก็เขียนตอบพ่อไปง่าย ๆ ว่า พ่อต้องห่วงนะครับ หนูตั้งใจเรียนอยู่ พ่อต้องอดทนสู้นะครับ แค่นี้เลยครับ
โห มันเรียบง่ายแต่มันจริงใจมากเลยนะคะ คือเอาคำพูดของพ่อมาเป็นกำลังใจให้พ่อเองเลย มันแสดงถึงความผูกพัน ความเข้าใจกันโดยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยจริง
โห พอป้าแต๋นได้ฟังเหตุผลทั้งหมดจากปากลูกชายเท่านั้นแหละครับ เจ้าตัวบอกว่า อึ้ง พูดไม่ออกเลยตอนแรก ประหลาดใจมาก ไม่คิดว่าลูกจะคิดอะไรซับซ้อนและลึกซึ้งได้ขนาดนี้
มันเหมือนเป็นจิตวิทยาเด็กอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เขาไม่อยากแสดงความเศร้า ความกังวล หรือความอ่อนแอให้พ่อแม่เห็นตรงๆ เพราะกลัวพ่อแม่จะยิ่งไม่สบายใจ
ใช่ครับ กลัวพ่อจะเครียดกว่าเดิม เลยเลือกใช้วิธีที่ดูเหมือนจะตลกตลกดูเหมือนไม่ตั้งใจ เพื่อแฝงความห่วงใย ความรัก แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้แบบเนียนๆ บอกแค่สั้นๆว่า สู้ๆนะพ่อ
ซึ่งป้าแต๋นก็บอกว่า นี่เป็นนิสัยของลูกทั้งสองคนอยู่แล้ว คือพี่โอมกับน้องน้ำมนต์จะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกที่มันเปราะบางออกมาให้เห็นเท่าไหร่
คิดได้ไงเนี่ยสุดยอดจริง ๆ เด็กคนนี้
เป็นวิธีแสดงความรักและให้กำลังใจในแบบของเขาจริง ๆ ค่ะ อาจจะดูไม่เหมือนผู้ใหญ่ แต่ความหมายมันยิ่งใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยความห่วงใยจริง ๆ นะคะ มันสะท้อนสายใยครอบครัวที่เข้มแข็งมาก
สุดท้ายป้าแต๋นก็เลยเข้าใจลูก แล้วก็บอกว่าจะเก็บจดหมายฉบับลายมือโยเยแต่ตั้งใจสุดๆ ฉบับนี้ไว้อย่างดีเลยครับ แล้วก็จะรีบส่งทางไปรษณีย์ตามระเบียบให้ถึงมือลุงพลให้เร็วที่สุด
เป็นเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจมากเลยค่ะ ท่ามกลางเรื่องเครียดๆก็มีมุมนี้อยู่
ครับผม เป็นกำลังใจชิ้นสำคัญเลยแหละครับ ทีนี้จากเรื่องซึ้งๆ เรามาถึงเรื่องใหญ่เรื่องล่าสุด ที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของป้าแต๋นเลยก็ว่าได้
เรื่องอะไรคะ
เรื่องที่ป้าแต๋นประกาศฟ้องครับ
ฟ้องเลยเหรอคะ ฟ้องใครเรื่องอะไร
คือเมื่อเร็วๆนี้เองครับ ประมาณวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา ป้าแต๋นอัดคลิปวิดีโอโพสต์ลงในช่อง YouTube ของตัวเองเลย ชื่อช่องป้าแต๋น Channel ประกาศจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
โห ดูจริงจังมากเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นถึงตัดสินใจแบบนั้น
ในคลิปเนี่ยป้าแตงพูดถึงบุคคลคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อตรงๆนะครับ แต่บอกว่าบุคคลคนนี้รังแก กลั่นแกล้ง คุกคามครอบครัวของป้าแตนมาตลอด ต่อเนื่องยาวนานถึง 5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีเลยเหรอคะ นานมากนะ
ใช่ครับนานมาก ป้าแตนเล่าพฤติกรรมว่ามีทั้งไลฟ์สด พูดจาดูถูก ดูหมิ่น เหยียดหยามข่มขู่จะว่าจะไปร้องเรียนหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ เพื่อให้ลุงพลที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยต้องเดือดร้อนลำบากมากขึ้นไปอีก
อือหือทำกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แถมยังพูดทำนองว่าลุงพลอยู่ในนั้นสบายดีมีความสุข ซึ่งป้าแตนก็โต้แย้งว่ามันไม่ใช่ความจริงเลย เป็นการตัดสินจากความคิดของตัวเองฝ่ายเดียว
อืม ฟังดูเป็นการกระทำที่ ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องจริง
ที่หนักกว่านั้นคือป้าแตนย้อนเล่าเป็นถึงเรื่องในอดีตด้วยครับ บอกว่าบุคคลคนนี้เคยไลฟ์สด กดดันไปถึงผอ.โรงเรียน เพื่อจะบีบให้น้องน้ำมนต์ซึ่งตอนนั้นเรียนอยู่แค่ป.6 เนี่ยต้องออกจากโรงเรียนให้ได้
อะไรนะคะ ไปยุ่งกับเด็กป.6 เลยเหรอ
ครับป้าแตนบอกว่าตอนนั้นน้องโดนบูลลี่ ไม่มีเพื่อนคบเลย ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อจิตใจเด็กมาก
โห ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่มันเกินไปมากเลยนะคะ การไปรังแกเด็กแบบนั้น
ป้าแตนเล่าว่าตลอด 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งครอบครัวพยายามอดทนมาตลอด เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะถอย ยอมมาตลอด เพราะไม่อยากมีเรื่อง ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด
อืม เข้าใจได้ค่ะ บางทีก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายเนาะ
แต่ดูเหมือนว่าการกระทำของอีกฝ่ายมันไม่หยุดครับ มันยังเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนป้าแตนบอกว่ามันถึงจุดที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจริงๆ
ฟางเส้นสุดท้าย
ใช่ครับ เหมือนฟางเส้นสุดท้ายมันขาดลงแล้ว ความอดทนที่สะสมมาทั้งหมดมันหมดลงจริงๆ
การที่คนคนหนึ่งจะอดทนกับการถูกกระทำแบบนี้มานานถึง 5-6 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมันลามมาถึงลูกเนี่ย การที่เขาจะระเบิดออกมาว่าทนไม่ไหวแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ ผลกระทบทางใจมันคงสะสมมาเยอะมากจริงๆ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องลูกนี่เป็นใครก็คงยอมไม่ได้ง่ายๆ
ใช่ค่ะ สัญชาตญาณความเป็นแม่มันต้องปกป้องลูกอยู่แล้ว การตัดสินใจครั้งนี้ของป้าแตนมันน่าจะมีพลังขับเคลื่อนจากตรงนี้เยอะมาก
และครั้งนี้ป้าแตนไม่ได้ออกมาพูดลอยๆหรือระบายความรู้สึกเฉยๆนะครับ แต่ประกาศชัดเลยว่าจะดำเนินการทางกฎหมาย
เอาจริงแล้วใช่ไหมคะ
เอาจริงครับป้าแตนบอกว่าได้รวบรวมหลักฐาน โดยเฉพาะพวกคลิปวิดีโอไลฟ์สดต่างๆของบุคคลคนนั้น ส่งไปให้ทนายความส่วนตัวดูเบื้องต้นแล้ว
แล้วทนายว่ายังไงคะ
ทนายไฟเขียวครับ บอกว่าหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยเพียงพอที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายได้
โอ้โห แสดงว่าหลักฐานค่อนข้างชัดเจนพอสมควร
ครับผมป้าแตนก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าเต็มที่ จะรวบรวมหลักฐานเพิ่มอีก ทั้งคลิป ทั้งเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้อง เอามาให้ทนายจัดการฟ้องร้องให้ถึงที่สุด แล้วก็ประกาศกร้าวเลยนะว่า จากนี้ไปจะไม่ยอมไม่รอไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
โห เปลี่ยนโหมดเลยนะคะ จากที่เคยยอมยอมมาตลอด
ใช่ครับ บอกว่าจะขอใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย ปกป้องเกียรติ ปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองและครอบครัวบ้างแล้ว
ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะคะ จากที่เคยเป็นฝ่ายตั้งรับมาตลอด ตอนนี้คือเปลี่ยนมาเป็นการตอบโต้เชิงรุกแล้ว โดยเลือกใช้กระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่เขาทำได้ตามปกตินะคะ เพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกคุกคาม
ครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าจะไม่ยอมอีกแล้ว
แต่แน่นอนค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อมูลจากฝั่งป้าแตนฝ่ายเดียวก่อนนะคะ เรายังไม่รู้ว่ามุมมองของฝั่งคู่กรณีหรือบุคคลที่ถูกกล่าวหาเนี่ย เขาจะชี้แจงว่าอย่างไร ถ้ามีการฟ้องร้องเกิดขึ้นจริง ก็คงต้องรอฟังความทั้งสองฝ่าย
ถูกต้องครับ ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่ถ้ามองในมุมของป้าแตนตอนนี้นี่คือการลุกขึ้นสู้ครั้งใหญ่จริง ๆ หลังจากที่อดทนมานานมาก
ครับ ในท้ายคลิปป้าแตนก็ยังขอบคุณชาวบ้านที่กกอกแล้วก็แฟนคลับต่างๆ ที่คอยให้กำลังใจ ช่วยเหลือดูแลกันมาตลอด โดยเฉพาะช่วงที่ลุงพลไม่อยู่ แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าจะใช้กฎหมายสู้ให้ถึงที่สุด
ค่ะ ก็เป็นการแสดงความขอบคุณและยืนยันจุดยืนไปพร้อม ๆ กัน
ครับผม สรุปเรื่องราวที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ก็จะเห็นภาพรวมชีวิตป้าแตนในช่วงนี้ชัดเจนขึ้นนะครับ มีหลายมิติมากๆ ตั้งแต่เรื่องปัญหาการเยี่ยมลุงพลที่ยังดูคลุมเครืออยู่
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆ อย่างจดหมายของน้องน้ำมนต์ที่ทำให้เห็นมุมมองความคิดความรักของเด็กที่มันน่าทึ่งมาก
และสุดท้ายก็คือ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ การตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้ทางกฎหมายของป้าแตน หลังจากที่อดทนกับสิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นการรังแกมานานหลายปี
มันก็ทำให้เราอดคิดตามไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ โดยเฉพาะความเข้มแข็งของป้าแตนที่ดูเหมือนจะมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงวิธีคิดที่ไม่ธรรมดาของน้องน้ำมนต์เนี่ย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับพลังของครอบครัว ในการเผชิญมรสุมชีวิตบ้าง
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
แล้วการที่ป้าแตนตัดสินใจใช้กฎหมายสู้กลับครั้งนี้ มันจะนำไปสู่อะไรต่อไป มันจะเป็นการจบปัญหา หรือจะยิ่งสร้างความขัดแย้งใหม่ ๆ ขึ้นมาอีก อันนี้ก็น่าจะต้องจับตาดูกันยาวๆเลยค่ะ ว่าบทสรุปของการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
เรื่องราวมันยังไม่จบง่ายๆ แน่นอนครับ มีอะไรให้ติดตามกันอีกเยอะเลย ถ้าการเจาะลึกของเราในวันนี้ทำให้ผู้ฟังได้แง่คิด หรือว่าอยากจะติดตามความคืบหน้าของเรื่องราวเหล่านี้กันต่อ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยแชร์เรื่องนี้ไปให้เพื่อนๆ ได้ลองฟังกันดู
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกในประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ